โอเคสวัสดีครับ มาแล้วครับ Penn ตัวที่สอง รุ่นเดียวกับตัวแรกที่สั่งไว้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น หมุนขวาหมุนขวา ครั้งที่แล้วหมุนซ้าย โอเคเรามาดูกันว่ามีอะไร นี่ครับ ตัวรอกตัวรอก ตั้งนี้ก่อน ก็มี ไหนแล้วเมื่อกี้ มีนามบัตรของร้านครับ ร้าน You Love Fishing โอเค แล้วก็มี ใบรับประกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มี accessory นะครับ accessory ตัวจับ รอกนะครับ จับที่คันเบ็ด แล้วก็มีนี่ ตัวนี้สำคัญเผื่อว่า ท่านจะซ่อมจะแกะเองนะครับ ดูเป็น guideline ได้ สักครู่แบตจะหมด โอเคที่ชาร์จไม่มี มาดูกัน ต้องรีบก่อน เดี๋ยวแบตหมด ออกมาอย่างดีนะครับ มีการกระแทกเรียบร้อย แกะมาแล้วครับ อันนี้นะครับ Penn Warfare นะครับ ตัวนี้หมุนขวานะครับ น่าจะอยู่ด้านนี้ ผมก็ถนัดหมุนขวานะ นี่ เสียง โอเค ล็อกแล้ว ตัวเสียสายนะครับกำลังวิ่งไปมา ก็คือของเพื่อนนะไม่ใช่ของผม <laughs> ไม่ใช่ของผม ของเพื่อนอีกนั่นแหละ โอเคตัดเสียงออก โอเคครับ ไม่มีเสียงแล้วเนาะ โอเคครับ สวยนะครับ ขนาดใหญ่ ใหญ่เท่าฝ่ามือ นี่ ก็ ข้อมูลจำนวนเชือกก็ NN นะครับ อยู่ตรงนี้ ด้าม ส่วนเพื่อนๆจะตกแต่งยังไงก็ ให้เนาะ ผมก็ยังไม่เคยตกนะครับ รอกแบบนี้นะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ แบตจะหมดครับ สวัสดีครับ